สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ สักครู่นะครับ นำเสนอมาเลวันพุธนะครับ มาเลวันพุธของวันที่หกนะครับหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาเลวันพุธ สำหรับมาเลนะครับก็จะมีเฉพาะวันพุธและก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันละรอบเท่านั้นนะออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกๆวันพุธและก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันพุธและก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย เอาอย่าง อืม อืม ครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับ อ่ะจดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ โอ้ย จากว่ามันอย่างฮะก็ได้ อืมสองกับสามนะครับมาเลวันพุธนะ สองหกนะครับ สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สองศูนย์นะครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะครับ อืม เน้นที่สามนะอ่าสามนะครับตามนี้นะครับ สามนะ แล้วแปดเก้าศูนย์นะขอเน้นที่ท้ายๆนะครับแปดเก้าศูนย์นะเอาสีอื่นบ้างอ่า เขาจะสีเหลืองอะไร อ่าครับตามนี้นะครับชนชอบใครจัดนะครับ อืมตัวโตกว่าเดิมนะครับ อ่า อ่าครับ เด่นจะอยู่ตรงนี้เอา เด่นจะอยู่ตรงนี้อ่าครับตรงนี้นะครับตัวรองจะอยู่ตรงนี้อ่าครับ อ่าสามลูดวิ่งเด่นที่สุดตรงนี้อันนี้คือวินนะครับอืมสาม step สี่ step นะครับ เน้นที่ลูดกับวิ่งก็เอาสามไปลูดไปวิ่งเลยนะครับอ่าครับครับเด่นสามขอให้มาบนมาล่างนะครับมาบนมาล่างเลยนะอ่า ครับมาบนมาล่างเลยครับ อ่ะจดเอานะครับจดเอาครับเรียบร้อยแล้วครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ รีบนะ ครับ